เทคนิคการสอนคณิตศาสตร์เรื่อง การอ่านข้อมูลกราฟเส้น
ครับสำหรับวัตถุจุดประสงค์ในการสอนกราฟเส้นนะครับก็คือหนึ่งก็คือเด็กต้องต้องสามารถอ่านอ่านค่าข้อมูลของกราฟเส้นได้นะครับแล้วก็สองก็คือตัวเด็กเนี่ยจะต้องสามารถทำนายข้อมูล ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากกราฟเส้นที่ได้ไปเนี่ยได้นะครับโดยปกติแล้วที่ผ่านมานะครับเด็กจะได้รู้จักใกล้เคียงที่สุดก็คือแผนภูมิแท่งนะครับแผนภูมิแท่งส่วนกราฟเส้นเนี่ยเด็กอาจจะได้เจอจาก ในหนังสือพิมพ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปในสังคมทั่วๆไปดังนั้นเนี่ย เราเอาสองสิ่งนี้มาเชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิดเรื่องของกราฟเส้นขึ้น การนำเข้าสู่บทเรียนนะครับเราจะเน้นไปเรื่องของข้อมูลนะครับว่าวิธีการนำเสนอข้อมูลเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบแบบแรกก็คือการนำเสนอข้อมูลด้วยการบอกต่อ นะครับกับแบบที่สองก็คือการนำเสนอข้อมูลแบบเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับการนำเสนอข้อมูลแบบบอกต่อมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเด็กเขาจะพูดได้รวดเร็วบอกต่อได้รวดเร็วที่ที่ให้เล่นเกมบอกต่อกันนะครับแต่ว่าปัญหาของของการนำเสนอแบบบอกต่อก็คือ มีข้อผิดพลาดหรือว่าข้อมูลบางอย่างมันหายไปการผิดเพี้ยนของข้อมูลก็มีเยอะนะครับส่วนการนำเสนอข้อมูลแบบ แบบลายลักษณ์อักษรเนี่ยจะมีความแม่นยำกว่า แล้วก็ มีความหลากหลายกว่ามีลูกเล่นเยอะกว่านะครับโดยปกติแล้ว เรื่องนี้ก็เหมือนกับเอาข้อมูลที่เป็นเป็นข้อมูลในทางสถิติเป็นตัวเลขนำมาแสดงเป็นลักษณะที่ เป็นให้เชิงประจักษ์กับสายตานักเรียนนะครับเรื่องนี้แล้วก็ส่วนเรื่องของการสร้างกราฟเส้นน่ะเราก็จะใช้ความรู้เรื่องแผนภูมิแท่ง เป็นเป็นฐานความรู้เดิมจากนั้นเราก็ให้เด็กค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนเชื่อมโยงจาก แผนภูมิแท่ง กลายมาเป็นกราฟเส้นโดยที่เราให้เขาใช้แผ่นใส ติดจากนั้นก็ให้เขาค่อยๆกำหนดจุดกำหนดจุดไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยลากเส้นเพื่อให้รู้ว่าที่มาของกราฟเส้นนั้นน่ะจริงๆแล้วที่มามันก็มีที่มาเช่นเดียวกับแผนภูมิแท่งนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องการประเมินนะฮะมันจะมีอยู่สองมิตินะครับมิติแรกคือคุณ คุณอ่านคุณรู้วิธีการอ่านกราฟเส้นไหม ก็คือเวลาการอ่านก็คืออ่านกราฟข้อมูลจากแกนตั้ง กับมิติที่สองก็คือ จะทำยังไงให้การอ่านกราฟเส้นแม่นยำขึ้นก็คือต้องใช้ไม้บรรทัด วิธีการประเมินก็คืออย่างอันนี้ง่ายๆก็คือให้เด็กออกมาแข่งขัน ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะสังเกตว่ามิติที่หนึ่งก็คือเด็กสามารถอ่าน รู้ว่าต้องอ่านตรงไหน แต่มิติที่สองก็จะสังเกตว่าเด็กจะ จะไม่ใช้ไม้บรรทัด ก็คือเขาจะขาดความแม่นยำเราก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยแสดงว่าเขารู้แล้วว่าเขาอ่านยังไง แต่เขายังขาดความแม่นยำสำหรับความเข้าใจผิดทางเรื่องกราฟเส้นนะครับก็นอกจากจะเป็นเรื่องเหล่านี้แล้วก็จะประกอบไปด้วยอย่างเช่นข้อมูลหรือว่าเนื้อหาของ ที่จะแสดงออกมาเป็นกราฟเส้นเนี่ยควรจะเป็นข้อมูลที่มีความต่อเนื่อง ที่มีความต่อเนื่อง อย่างเช่นส่วนสูง อย่างเช่นน้ำหนักอย่างเช่นราคาทองแต่ไม่ควรจะมีลักษณะที่เป็นลักษณะเปรียบเทียบ ระหว่างบุคคลสองคนคือหนึ่งก็คือเขาจะได้อ่านได้ นะครับเห็นลักษณะแล้วเออหรือรู้ว่าน้ำหนักมันมีขึ้นมีลงได้นะ ส่วนส่วนสูงนี่ต้องขึ้นเท่านั้น นะครับวัตถุประสงค์แรกสามารถตอบได้แล้วว่าอ่านยังไงวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือเขาก็สามารถทำนายแนวโน้มได้ แล้วก็ให้เหตุผลได้ว่าทำไมเขาถึงทำนายแบบนั้น ดังนั้นข้อมูลที่อาจารย์เอามาสร้างโจทย์หรือสร้างสถานการณ์ให้นักเรียนเนี่ย ควรจะเป็นข้อมูลที่ที่ต้องมีความต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ตัวมากๆนะครับ